สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันเสาร์ที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จออกแทนพระองค์ ณ วังสุโขทัย พระราชทานพระวโรกาสให้ นายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นำคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียน นักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ ขอนแก่นเกมส์ เฝ้ารับพระราชทานไฟพระฤกษ์ เพื่อเชิญไปจุดในพิธีเปิดการแข่งขัน ซึ่งจะจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามกีฬากลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาเล่นกีฬาฝึกทักษะ เพื่อพัฒนาสมรรถภาพให้แข็งแรงสมบูรณ์ มีจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความมีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะและรู้อภัย มีวินัยเสียสละ และมีความอดทน เป็นการยกระดับมาตรฐานทางการกีฬาภายในประเทศให้สูงยิ่งขึ้น เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาที เสด็จไปยังศูนย์การทหารม้า ค่ายอดิศร อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ในการนี้ทรงวางพานพุ่มดอกไม้ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จากนั้นเสด็จไปยังอาคารประมลพลศิลป์ ทรงบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุปทาน อุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เนื่องในงานวันทหารม้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรจัดขึ้นเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และรำลึกถึงพระมหาวีรกรรมอันกล้าหาญและพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่ทรงต่อสู้กับข้าศึกเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันสาม ร้อยเก้า ณ บ้านพรานนก ปัจจุบันคือพื้นที่อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยได้ส่งม้าพร้อมด้วยทหารเอกคู่พระทัยสี่นาย รวมห้าม้า เข้าต่อสู้กับข้าศึกที่มีถึงสามสิบม้า จนทรงได้รับชัยชนะ ทหารม้าจึงถวายพระเกียรติ และยกย่องให้ทรงเป็นบุรพาจารย์การรบบนหลังม้า และทรงเป็นพระบิดาของเหล่าทหารม้า โดยถือเอาวันที่ สี่ มกราคมของทุกปีเป็นวันทหารม้า ทั้งนี้ศูนย์การทหารม้ามีหน้าที่วางแผนอำนวยการกำกับการ และดำเนินการฝึก ศึกษาเกี่ยวกับวิทยาการและกิจการของเหล่าทหารม้า รวมถึงดำเนินการวิจัยและพัฒนากำหนดหลักนิยม และจัดทำตำราในทางวิทยาการที่เกี่ยวข้อง ต่อจากนั้นเสด็จออกณห้องทรงงาน พระราชทานพระวโรกาสให้พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบกและคณะเฝ้าถวายสิ่งของและอุปกรณ์เครื่องแต่งกาย พร้อมด้วยเครื่องประกอบเครื่องแต่งกายนายทหารชั้นยศพลเอก ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายทหารรับราชการและพระราชทานพระยศทหาร จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลโทหญิง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงดำรงตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกอัตราพลเอก และพระราชทานพระยศเป็นพลเอกหญิง ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพระราชทานพระวโรกาสให้พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก นายทหารและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เฝ้าถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจอันเป็นคุณูปการต่อศูนย์การทหารม้าในด้านต่างๆ ทรงมีพระดำริให้จัดสร้างโรงฝึกขี่ม้าหลังคาสูง และปรับปรุงคู่มือวิชาการขี่ม้าให้ทันสมัย เพื่อยกระดับสู่ความเป็นสากล นอกจากนี้มีพระประสงค์ให้ผู้เข้ารับการศึกษาในหลักสูตรของโรงเรียนทหารม้า ศูนย์การทหารม้า เข้าทำการฝึกศึกษาดูงาน และปฏิบัติงานจริงที่หน่วยม้าทรงประจำพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ราชการจังหวัดเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บขณะปฏิบัติหน้าที่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางพาติมอสดิยาโมผู้ราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบตำรวจโทภานุวัฒน์จันทรมาศสิบตำรวจโทเจนวิทย์ดิษฐะและสิบตำรวจโทอิสมาแอลอาลามาศที่บาดเจ็บจากเหตุคนร้ายจุดชนวนระเบิดขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรสายบุรีตั้งด่านจุดตรวจบริเวณหน้าโรงเรียนบ้านกลาพอตำบลเตราะพรอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบแปด และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรี อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบตำรวจปัตพงษ์เสียมไหมที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลปัตตานีอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลพงษ์สุวรรณผู้ราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบตำรวจตรีกิติศักดิ์ด้วงเรืองที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์อำเภอเมืองจังหวัดยะลา และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบตำรวจเอกคำมินศรีประเสริฐที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันซึ่งเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ทั้งหกนายรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานพร้อมติดตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดน่าน วันนี้ที่โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านศพขุนอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือเชิญสิ่งของพระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ประชาชนและผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่พร้อมด้วยเลขาธิการกปรมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะอนุกรรมการประกอบด้วยเสื้อกันหนาวมอบแก่เด็กในโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงบ้านศพคุณและโครงการพัฒนาพื้นที่บ้านกอกบ้านจูนถุงพระราชทานมอบแก่ประชาชนและผู้ปฏิบัติงานทั้งสองโครงการพร้อมมอบพันเป็ดและพันปลาแก่ตัวแทนราษฎร โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงบ้านศพขุนดำเนินการสนองพระราชดำริเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรดินและป่าไม้รวมทั้งพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรบ้านศพขุนและบ้านดอยติ้วอำเภอท่าวังผาให้มีส่วนร่วมทั้งการจัดการทรัพยากรป่าไม้และต่อต้านยาเสพติด ปัจจุบันเกิดการเรียนรู้การทำการเกษตรทำให้มีอาชีพที่มั่นคงสามารถพึ่งพาตนเองได้ และที่ฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนบ้านสว่างอำเภอแม่จริม องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยความมั่นคงในพื้นที่ได้แก่ ฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนบ้านสว่างตำบลหนองแดง ฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนบ้านน้ำปี้และฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนบ้านน้ำปูนตำบลน้ำพาง โดยองคมนตรีเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยไปกล่าวสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงาน จากนั้นไปติดตามและขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการอ่างเก็บน้ำแหงอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอนาน้อยพร้อมรับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่จังหวัดน่านโดยสำนักงานกปร.ร่วมกับกรมชลประทานสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการที่เกิดจากแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยจะทำโครงการเพิ่มศักยภาพปริมาณการกักเก็บน้ำเพื่อใช้ประโยชน์ในการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนพร้อมปรับปรุงระบบส่งน้ำและส่งเสริมการเกษตรเป็นอาชีพทางเลือกแก่กลุ่มผู้ใช้น้ำ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาสำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตภาวนาตั้งแต่วันที่ เจ็ด มกราคมเวลา แปดนาฬิกาถึงวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทาง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ